นะคะ วันนี้เรามายื่นหนังสือคัดค้านพรบแรงงานที่เพิ่งผ่านวาระที่1มานะคะ พวกเราไม่เห็นด้วยเลย เพราะถ้าหากพรบฉบับสองฉบับนี้ผ่านไปเนี่ยก็จะเป็นภาระให้กับ นายจ้าง ไม่ใช่เฉพาะนายจ้างนะคะ ลูกจ้างก็ จะมีปัญหาด้วยนะคะ เพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศณขณะนี้ไม่อยู่ในสภาวะที่จะแบกรับภาระทั้งหมดได้ นะคะ ตลอดจน เรื่องของเศรษฐกิจของโลกทั้งนี้เนี่ย มันไม่อยู่ใน ช่วงจังหวะที่ดี เศรษฐกิจโลกกำลังแย่ และเราก็กำลังจะเพิ่มภาระให้นายจ้าง แล้วลูกจ้างเหล่านี้ ถ้าเขาสามารถทำงานได้แค่5วัน ไม่สามารถที่จะทำงานได้เนี่ย รายได้เขาก็จะลดน้อยลง ประเด็นปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาที่ ทำให้ทั้งนายจ้างและลูกจ้างเนี่ย ประสบปัญหาและต้องปิดตัวลงจำนวนมาก สิ่งที่พวกเราเห็น แน่ๆก็คือว่า ลูกจ้างต่างด้าวนั้นก็ได้รับอานิสงส์และประโยชน์ตรงนี้มากมาย ไม่ใช่เฉพาะลูกจ้างคนไทย ซึ่งเงิน เหล่านี้ก็ได้รั่วไหลออกไป ต่างประเทศมากมาย ฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้พิจารณาในเรื่องของความเหมาะสมของพรบฉบับนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องแนวปฏิบัติ นะคะ กรณีเรื่องของ การเป็นประจำเดือนแล้วให้สามารถลาได้ ประเด็นนี้เนี่ยในแนวปฏิบัตินั้นทำอย่างไร นะคะ ประเทศอื่นๆเขาก็ไม่มีเรื่องแบบนี้ ประเทศเราเนี่ย ทำตาม อนุสัญญา ILO ทุกอย่างกฎหมายแรงงานเรา follow ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ทำไมเรายังต้องไปสร้างปัญหา เพิ่มภาระของกฎหมายมากมาย ให้มาเป็นปัญหาให้กับผู้ประกอบการและลูกจ้างดิฉันอยากให้ทาง รัฐสภานั้นได้นำเรื่องนี้ไปพิจารณาให้ถ่องแท้ว่า ปัญหานี้มันจะดีต่อประเทศหรือมันจะทำให้ประเทศเสียหายมากไปกว่านี้ค่ะ พวกเรามีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ในส่วนของดิฉันเองนะคะสภา 18 นะคะก็เป็นตัวแทนของนายจ้าง ซึ่งอยากจะขอคัดค้านเรื่องนี้นะคะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาให้ละเอียดรอบคอบนะคะเพราะว่าการทำงาน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นี้ก็เป็นปัญหานะคะเพราะว่ากฎหมายเนี่ยมันมีกฎหมายหลายตัวที่พอประกาศใช้ขึ้นมาแล้วเป็นปัญหาภายในของเราเอง คือภายนอกเขาไม่ได้รู้อะไรกับเราแต่เราเป็นการ สร้างกรอบ ตีกรอบปิดกั้นตัวเอง ก็จะทำให้นักลงทุนข้ามชาติเนี่ย จะต้องทำแล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายของไทย ซึ่งจะเกิดปัญหานะคะ ซึ่งการทำงานสัปดาห์ละ 40 ชั่วโมงนี้ที่ฉันมองว่าเป็นปัญหาแน่นอนนะคะ มองปัญหาแน่นอน แล้วก็มันจะ ส่งผลให้การ เลิกจ้างหรือการปิดตัวและการเลิกจ้างเนี่ยมันมาถึงเร็วขึ้นนะคะ จากที่ณตอนนี้เรายังมีการจ้างงานอย่างหลากหลาย แต่ในโอกาสต่อไปถ้ามีการผ่านพระราชบัญญัติฉบับนี้ออกมานะคะ ก็จะทำให้สถานประกอบการนี้ปิดตัวลง หรือถ้าไม่ปิดตัวลงคนที่มีกำลังหน่อย เขาก็จะใช้ robot เข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นในการเลิกจ้าง การทำงานกับคนเนี่ยมันเป็นปัญหาก็จะ สถานประกอบการก็จะหันไปใช้เครื่องจักรหรือว่า robot เข้ามาทดแทน ซึ่งจะทำให้ลูกจ้างหรือประชากรของประเทศเราเนี่ยขาด รายได้แล้วก็ ไม่มีงานทำในอนาคตนะคะค่ะเรื่องนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ